โอเคแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งเลยนะครับผมวันนี้มีผมBillRock_Forever เช่นเคยแล้วก็มาอยู่กันในเกม Stardew Valley EP ที่ 48 กันแล้วนะครับ ต่อไป หิมะตก วันนี้หิมะตก ฉันอยากจะสร้างถังหมักไวน์ให้มันเยอะกว่านี้สิ เพื่อที่จะได้ ตังค์เพิ่มขึ้นนะถูกไหมล่ะครับ เดี๋ยวเอาบัวรดน้ำก่อน เพราะบัวรดน้ำผม ได้มาแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อันไหนที่ ราคาถูก อ้าวสวัสดีน้องไก่ หมดยังอ่ะ ได้อีกฟองหนึ่ง ไม่รู้ฟางจะเหลือเยอะกว่ามันนะ น้องวัวน่าจะไม่ออกมาเหมือนน้องไก่อะนะเพราะมันหนาวอะถูกไหม โอ้ มีฮีเตอร์ก็สบายเลยมั้งเนาะ ถ้าจะทำอย่างนั้นผมต้องเอาจากต้นนี้ออกเลยเนี่ย ก็ไม่รู้จะเอามาทำไว้ทำไมเนาะ เอาไปไว้กับต้น โอ๊กเลยได้ไหม จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเป็นต้นโอ๊กหรือต้นอะไรนะ มันจะเป็นต้นงออย่างเงี้ย อันนี้ไม่งอนะคือต้นงองอมันจะแบบ ได้ดีเลยแหละ ผมบอกเลยนะ น้องวัวก็ยังไม่ได้น้ำนมนะไม่เป็นไร ฉันยังรอได้นะ ใครเก็บไว้ก่อน อ๋อไปเอาจอบนี่เอง เกือบลืมแล้วนะ เดี๋ยวเผื่อน้องหมาหิวน้ำ ไปไหนแล้วล่ะ เห็นแวบๆอยู่เลยน้องหมาก็ถ้าไม่อยู่แล้วผมจะได้ไปดูบอร์ดนะว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้าง เสียงก็อยู่แถวนี้นี่หว่า แปลกแฮะ สักครู่นะ ที่นี่แหละถูกแล้ว แต่ผมเอาไปขายหมดแล้วสิลืมอ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อ น้องหมา ฝนไม่ตกนะฮะไม่ได้สายล่อฟ้าเลยแบตเตอรี่อะ ต้องหามาปลูกละ เพราะผมจะเอาไปเอาไว้เป็น อะไรนะ ทำเจ้า ถังหมักไวน์ วันนี้วันที่13ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอง สวัสดีครับ 15,000อัพกระเป๋าดีไหมเนี่ย เธอไปสาสะหน่อยเนาะ ไม่อยู่ใช่ไหม อยู่นี่เอมิลี่ ให้ไปเถอะเพราะยังไงก็ไม่ได้เอาไว้ทำอะไรอยู่แล้วเนาะ ว่าแบล็คเบอร์รี่จากเป็นร้อยอ่ะเหลือ11แล้วครับ หายไปเป็นร้อยเลย เดี๋ยวแวะไปดู อุ้ยเกือบเห็น เอื้อเฟื้อมากเลย พอดีแหละ แวะไปเอาจอบเสร็จแล้วก็ ไปทะเลกันเลย ดีครับ ว้าวว้าวว้าว steel จอบเหล็ก ต่อไปก็ขวานแล้วก็ pickaxe ฉันต้องการที่จะให้มันเป็นเหล็กนะตอนเนี้ย อยากให้เป็นโกลด้วยซ้ำอ่ะนะแต่ว่าช่วยไม่ได้นะ อ่ะ โอ้ สวยนะสวยนะอย่างนี้สวยนะ เฮ้ย ได้ขนาดนี้เลยเหรอ สวยถือว่าสวย ทำสวนสบายเลย เอาเก็บมาให้หมดนะฮะ ฉันต้องการ ไม่มีโบเคนซีดีแล้วพวกนี้เลย มีเหยื่อไป200กลัวอะไรละเพื่อน เก็บเมนทะเลก่อนนะจ๊ะแล้ว ปะการังไม่มีนะ ไม่มีอะไรแล้วเราก็กลับไป เฮ้ย เจอ ปึ๊บโอ้เต็ม เต็ม Energy อย่างน้อยอ่ะรถอ่ะ ไม่มีนะฮะ นี่ มีละ สวย ได้มาเยอะๆนะเองอ่ะ เฮ้ย800แล้วนะ ขุดแค่นี้เองไม่ต้อง800สวย หมักเขาให้ ไม่มีแฮะ ไม่มีอีกแล้ว ฉันอยากได้จริงๆเลยเจ้าพวกนี้น่ะ ขุดมาขนาดนี้แล้วนะ มาขุดอันนี้แป๊บเดียว3 โมงอะ โอ้ my god ฉันอยากจะร้องไห้จริงๆเลย ขุดนี่มันถึงครึ่งวันละ เอานี่ไปครับ กินทำไมเอาไป ครับ หอมว่าหมดแล้ว มาทำอะไรตอนหิมะตกเนี่ยหนาวจะตาย กลับบ้านแล้วก็ค่อยไปลงเหมืองแล้วกันวันนี้เดี๋ยวไปดูที่บ้านก่อนว่าขาดอะไรโกล แน่นอน มีตั้ง27เลยนะ ผมว่าเอา iron ดีกว่า iron นะควร เดี๋ยวเก็บพวกนี้ก่อนนะฮะ พวกนี้ไม่ต้องเนาะ ใส่ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะ ปน มั่วหมด ถ้าไม่เก็บดีๆนะเจ๊ะ เอ๊ะ ทำไมได้เยอะจังเลยนะ ของกินไว้นู่น พวกเม่นพวกนี้เอาไปขายนะฮะ เฮ้ยลืมไป4 โมงแล้วนี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา ของไป อัปเกรดแล้วกัน วันนี้ไปหา iron ก่อน ต้องการ iron อะ มาลงตอน4 โมงจะเสร็จกี่โมงนะ ฉันต้องการไป ชั้นที่60แล้วกัน โอเค60พอดี อะไร โอ้ย monster ชั้นนี้มันโหดจริงเว้ย มีอะไรไม่อ่านไม่รู้ อ่านไว้ก่อนนะ แน่เจอเลยเว้ย มันแน่เอามารอไม่ใช่เหรอ ถูกแล้ว ทุบให้หมดนะอย่าให้เหลือ ไม่มีอะไรแล้วก็ไป เพราะที่จริงต้องการแค่ ไอรอน โอ้ไม่มีเลยเหรอ เพื่อนขอร้อง อยากได้ไอรอนมากเลย เฮ้ย energy เริ่มลดแล้วนะ เอาไอรอนมาฉันอยากได้ พอดีเลย ตรงชั้นนี้สินะ ถึงจะเจอนะ มาดิเพื่อน ได้ดาบเดิมๆมานะยังไปไม่ได้ปลดล็อกไม่ได้อะครับฝั่งทะเลทราย ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน เมื่อไหร่จะปลดล็อกได้ก็ไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็นไดมอนด์นะ แต่ที่ฉันจำได้ก็โอเค ไหนสำรวจสิมีอีกไหมถ้าไม่มีผมไปแล้วอยู่แล้ว โอเค ได้มา15แล้วนะโอเคเลย เหมือนยินเสียงค้างคาวแต่หายไปไหนไม่รู้ กี้ อ่านนะจะได้ไม่เปลืองที่ ค้างคาวมีเว้ย เฮ้ยวิญญาณร้าย ผีหลอกวิญญาณหลอน ในตำนาน นี่แน่ คิดจะฆ่าฉันงั้นหรือไม่มีวันอะ เฮ้ยมีฝั่งโน้นอีกนี่ วิญญาณหลอนเหรอได้นะ อ๋อนี่2ทีโอ้ ตีอย่างนี้ หมับหมับห้อย ฉันต้องตีพวกนายก่อนเลยเหรอถึงจะขุดได้ น่าจะเดินลำบากแล้วนะเพราะว่า ขั้นบันไดนี่ไง65แล้ว65นี่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะเพราะว่า ควรซีเรียสแล้วล่ะ3 ทุ่มแล้วสิ ลืมไป โอเค ถ้าเจอบันไดมากๆก็ไม่ซีเรียสนะแต่ถ้าไม่เจอเลยนะสิ Seriously หมับให้ จะไป ทุบหินก้อนใหญ่ได้ก้อนใหญ่นะฮะ มันเป็นหนังสืออะไรก็ไม่รู้นะ จะได้ไหมเอ่ย4 ทุ่มแล้ว ถ้าชั้นนี้ไปไม่เจอผมไปละ มันเป็นเวลานอนแล้วนะ4 ทุ่ม ถ้าเอาตี 1เลยมันไม่ไหวอะนะ ไม่เจออะไรนะไม่เจออะไรไปละ ก็เนี่ยก็เดินขุดเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย ดูสิ ก็เดินขุดเรื่อยๆก็ไม่เจออะไร ถ้าไม่มีอะไรผมก็ไปแล้วอ่ะอีกสัก2ก้อนแล้วกัน ไปละ5 ทุ่มละ ก็ได้มาแค่25เองนะ แปลกแฮะ เดี๋ยวเอาตังไปปลดล็อกรถบัสเลยดีกว่า ผมไม่สนแล้วนะ จะไปเมืองทะเลทรายแล้ว ฉันอยากจะไปปลดล็อกตัวเองที่นู่นแล้ว มัวแต่อยู่ที่นี่มันไม่ได้อะไรเลยนะ ออกมา พรุ่งนี้มีวันเกิดนะ น้องหมานอนแล้วอ่ะ ฉันก็นอนบ้างนะ เฮ้ย แหวนนะสิเนี่ย Ring of Yoda <laughs> Star Wars มันอาจารย์โยดา น่าจะเป็นแสงเหรอ เดี๋ยวไปอ่านดูนะฮะ วันที่14แล้ว เฮ้ย วันนี้มีหิมะไม่ตกนะ เวลาที่เรียบง่ายมากเลย หิมะไม่ตก พรุ่งนี้แล้วที่กองทัพเรือสินค้าจะมาเทียบท่าเมือง เพื่อพร้อมสำหรับตลาดราตรีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตลาดจะเปิดเวลา 5 โมงเย็นและจะอยู่ที่ท่าเรือเป็นเวลา 3 วัน โปรดมาเยือนชายหาดหลัง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปเพื่อเข้าร่วมมหกรรมครั้งนี้ มีกาแฟฟรี แถมมามีกาแฟฟรีนะ โอ้โห ดีจริงๆเลยนะ ผมต้องไปหาซื้อฟางแล้วมั้ง จัดเรียงก่อนนะฮะ โอเค ต้องทำอันนี้เพิ่มแล้วเนี่ย มาไว้ข้างๆนี่ก็ดีเหมือนกัน น้องหมา ตบน้อย เอ๊ะ แยมนี่ไม่ขึ้นมาเลย ไหนดูสิ ริง นี่ แผนโยดา โยบา อ้าว โยบาเหรอนึกว่าโยดา ทูบีนี่เอง ป้องกันความเสียหายผู้สวมใส่เป็นครั้งคราว เดี๋ยวผมต้องทำนี้เพิ่มนะ copper 2 ไม้ 40 นี่ยังไม่ได้ เอ้ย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 นี่ ต้องใช้ เดี๋ยวไปเตรียมของมา craft ก่อน สัก2ชิ้นแล้วกัน ไปให้หมดซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เผานี่ก่อน มีเหล็กไหมครับไม่มีก็เอาไปเอาไม้ ไม้ไม่ตั้ง400เนี่ย เนาะ โอเค2แล้วกัน ถึงเวลาตัดไม้อีกแล้วมั้งฮะ เดี๋ยวมันจะไม่พอเอานะ อะไรน้องหมอ โอเค อีก2ผลผลิตจะได้เยอะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไปหาติดไว้นี่ก่อน เฮ้ยพอดีเลยเนี่ย ปรับเขาให้หมับเขาให้ ควรจะไม่ตีแถวๆนี้นะ งั้นเดี๋ยวไปเอาของเจ้านั่นก่อน ก็พอดีเลยอ๋อประมาณนี้ก่อนก็ได้ฉันก็ไม่ได้เอาเยอะเหมือนกันนะ ลืมน้องวัวได้ไงเนี่ย ฉันยังไม่ได้นมวัวเลยนะ น่าจะยังไม่โตนะ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อน้องวัวมาอีก เจ้านี่เก็บไว้ก่อน รอขายทีเดียวนะฮะ เผาก่อนนะครับอันนี้ โอเค เสร็จแล้วเอา เหล็กเนี่ยไป อะไรน้องหมา เหล็กเนี่ยจะเอาไปอัปเกรดอะไรดีเอ่ย ทีนี้ เท่าที่ผมดูมานะ ผมจะอัปเกรดขวานก่อนแล้วกัน pickaxe นี่ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ มันยังชิวๆได้อยู่นะแต่ขวานเนี่ยต้องใช้แบบไป สำรวจฝั่งนู้นอาจจะได้ hardwood มาแน่นอน ที่จำได้ไม่ได้เปิดเลยฝั่งนู้น จะได้ทุบไม้ใหญ่ๆได้ ใน hardwood มานะจ๊ะ วันนี้วันเกิดของคุณหมอพ่อมดต้องประสงค์ที่จะศึกษาคุณสมบัติทางทูน่าคุณจะได้รับรางวัล300เป็นรางวัล ไม่มีหรอกมั้งผมอ่ะ ดีครับ ของขวัญเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ฉันก็ยังชอบเลย อันนี้มันลบ25พลังงานเลยนะเพื่อน คุยถังขยะนะเผื่อมีของกิน <laughs> อ๋อแล้วฉันเข้ามาทำไมในห้องสมุดเนี่ย สิ่งที่ฉันควรจะไปคือไปอัปเกรด เจ้าขวานของฉัน ว้าวโหใช้เป็นหมื่นนะครับ โอ้ไม่มีตังค์อะนะเป็นหมื่นอะ เอาไป หมายถึงว่าไม่มีตังค์อัปเกรดครั้งต่อไปนะ จริงๆอันนี้ผมจะเก็บไว้ในการซื้อพวกของใช้ต่างๆนะไว้นี่ต้องรออีกตั้ง7วัน นานนาน เอ๊ะแบล็คเบอร์รี่นี่ใกล้หมดแล้ว เอาอะไรให้คนอื่นดีล่ะ จริงๆแบล็คเบอร์รี่ขายได้ตั้งแต่88 บาทนะ มีเป็นร้อยอะตอนนั้นอะ แต่ก็มา ให้เขาหมดละ อะไรเนี่ย เฮ้ยซีดีบุคเลน สวยมากนะฮะ ได้ของดีมา What the heck เดี๋ยวให้ เหยื่อนี่ก่อน เสร็จแล้วใช่ไหมเราควรที่จะไป หาคนหมอกัน เดี๋ยวให้ของขวัญก่อน ได้ปะการังมาเยอะเลยวันนี้ โว้วโว้วโว้ว ขุดก่อนแล้วกันโอเค มับห้อย มับห้อย ก็ถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆผมควรที่จะไปนะมันบ่ายโมงแล้วอะ มาขุดแค่นี้มันไม่คุ้ม มีคาราวานไหมวันนี้ไม่มี นะมีนะ ได้ไปหาคุณหมอก่อน เดี๋ยวลืมนะ เอ้ยเอมรี่ ฉันให้อะไรเธอดีนี่แล้วกัน เฮ้ยอันนี้เธออยากได้ของป่า เอ้า ดูเหมือนกำลังยุ่งอยู่ ยุ่งอะไร เฮ้ย อ๋อนี่ห้องของเขาอะเนี่ย กว้างดีนะ ข้างล่างก็เป็นคลินิกเขาข้างบนก็เป็นห้อง เฮ้ยดีดีดี หัวใจมีเท่าไหร่กันละ ผมควรจะให้เอมิลี่นะ โอเคไปคาราวาน ถ้าไม่มีใครเห็นก็ คุยขยะซะเลยเอมิลี่ มาตี อ้าวได้เป็นทาบุคิน ดีเลย เฮ้ยผมลืมไปอันนี้อีกอะ Community Center ลืมทุกอย่างจริงๆเลย ไปบริจาคสัก 2-3 อย่างแล้วกัน ตังอะ เดี๋ยวค่อยขายพวก อันนี้เอาก็ได้ ดอกไม้ ทิวลิป Community Center มีอะไรไหมนะอันฝีมือ นี่ไง 1 2 3เฮ้ยพอดีเลยเนี่ยจริงๆอะ เดี๋ยวเอานี้ไปบริจาคแล้วกัน พอดีเลย เราก็จะได้ปลดล็อกนี้แล้วเนี่ย รีแพร์ งานฝีมือ ปลาไม่เจอแล้วนะงั้นบริจาคสัก 5,000 แล้วกัน อันนี้ไวไม่มี โอเคครับ เดี๋ยวเอาของที่ได้มามันเป็นในเขาเรียกว่ายางสนนะสักอย่างนะยางสน ฉันอย่างชอบจริงเลยยางด้วยสนอะไรน้องมาอีกแล้ว เอาอะไรขายไปจัดไป มีอะไรไหม ไม่มีใช่ไหมไม่มีฉันปล่อยหรอก เอ้า ที่เผานี่ต้องเอามาเพิ่มอีกแล้วดูแล้วนะ โอเค เก็บอันนี้ไว้ เฮ้ยลืมขายเจ้าหอยนี่ ปะการังไว้ตรงนี้ฉันจำได้ ไป Community Center กันเอาอันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ นี่1 2โอเค เผาง่ายจังเนาะ Community Center ถ้าผมเดินขึ้นไปนั่นผมก็จะถึงเร็วกว่า ไม่เป็นไรคราวนี้เราก็ปลดล็อกกันแล้วนะ เอ๊ะมาทำอะไรที่นี่ครับ มาเรามาปลดล็อกกัน เงินนั่นทีหลังแล้วกัน เอานี่ให้เสร็จก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ที่นี่สิที่นี่ เป็นที่แรกเลยเนี่ย ที่ควรที่จะปลดล็อกได้แล้ว ขาดแค่2อย่าง โอเค complete อะไรอาหาร ก็ไม่เป็นไรนะได้อาหาร เฮ้ย อะไรก่อน บ้านหลังนี้ว่างเปล่ามานานหลายปีแล้วต้นไม้เติบโตขึ้นมาและราชาอะไรสักอย่าง เฮ้ย แล้ว รีเพย์ ได้2ดาวแล้วนะฮะ โอเค สวยงาม มีอะไรหรือเปล่า เอาเจ้านี่ไปบริจาคก่อนนะครับ อันไหนนะสองอันไหน5,000นะ นี่ไง โอ้ อันนี้ 10,000 25,000 25,000ต้องขายไวอ่ะ แล้วเรือนกระจกล่ะ โอ้ greenhouse ไม่ได้จริงๆไหม ชีสนี่ทำได้ ชีสทำได้ ฉันทำได้ อันนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่ โอ้ย พวกนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ ทำน้ำมันเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะว่าใช้อะไร นี่ไงออย โอเค เรามีส่วนผสมในการทำเจ้าน้ำมันนั้นแล้วนะ แค่ต้องเอามาครับ ไม่ใช่สิ เรามีส่วนผสมในการคราฟ ที่ทำน้ำมัน แล้ว ควรจะพูดอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ ร่อยหรอเรื่อยฮะ ไม่ได้ลงเหมืองละ ไม่เป็นไรเนาะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรในการลงเหมืองเท่าไหร่ อันไหนที่ควรเอาไปไว้ที่อื่นบ้างนะ ฮาร์ดวูด แล้วก็ใช้ไม้ หิน น่าจะใช่นะ สลามโกบาน1ชิ้น โอเค ตายแล้ว ในการทำน้ำมันนั้น เฮ้ย ตรงนี้ก็น่าจะดีนะ ตรงนี้ดีกว่า น้ำมันเหรอ ต้องใช้อะไรในส่วนผสมมันอะ เดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อนนะครับ นี่ไง ผมจะได้ตังค์จากเจ้าพวกนี้แหละ ในการทำมันนะ เอาไปเก็บก่อน พอดีแหละ เก็บ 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 ตึงๆ ก็นี่ เหล็ก เอาเหล็กก่อนนะจ๊ะ เหล็กได้มาหมดสักได้ อันนี้ก็ได้ อันไหนที่ควรเอาออกนี่ เอาไปขายซะเลยถูกไหมล่ะ นี่อาหาร เดินไปเดินมานี่จะงงหน่อยนะครับอ่ะทิ้งไป ไม่ใช่ทิ้งสิขายไป โอเคมันก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย เจ้าน้ำมันเอาไว้ทีหลังเนาะโอเค ปะ หลับดีกว่า นิจี้ก็ยังไม่ได้ใช้อะไรสักอย่างเลยนะ เป็นการที่เสียนิจี้ที่ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเนี่ยเอ้ยอะไรอะ รู้สึกว่าสะพานนั้น จะข้ามไปฝั่งนู้นได้สินะ โอเควันที่15ติ้ง พาหน้านะค่อยไปดูนะฮะ ลุ้นนะลุ้นนะ ว่ามันคือสะพานอะไรนะ โอเคแล้วผมก็จบกันไปอีก part แล้วครับสำหรับ Stardew Valley EP ที่ 48 นะครับผม เย้ ใครชอบก็ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม part หน้าก็ไปดูสะพานกันเนาะว่ามันเป็นสะพานอะไรกัน เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย